สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับ TPF Channel นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Overcooked พร้อมแล้วเราไปกันเลย
และนี่ก็คือ จุดสิ้นสุดของกาลเวลา สัตว์ร้ายกำลังใกล้เข้ามา และเราจะต้องลงมือทำ พวกเจ้าทั้งหมดยืนอยู่ระหว่างอาณาจักรหัวหอมและซากสิ่งทั้งหมดที่ถูกทำลาย เควินพูดถูก เราจะต้องร่วมมือกันเพื่อให้อาหารแก่สัตว์ร้ายนั้น พวกเจ้ารู้สึกไหม บัดนี้ความหิวโหยได้ตื่นขึ้นแล้ว พวกเราต้องเร่งมือกันแล้ว
เอาผักมาเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็วเร็วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
เอาไม่ติดก็ไม่ติด
ประกบกู้โลกนี้เอาไป
จาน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 
ขอผักด้วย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 
เอาผักเข้าไป
ปีนี้ปีนี้เอ้าอาหารอะไรเนี่ยไม่ถูกปากมัน
เอ้ย ไม่ใช่ มันต้องผสมกัน
โหศูนย์คะแนนตลอดเลยมันนี่แปลว่าผิดมาแต่ต้นเลยนี่
เอาผัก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 เอาเอา
พัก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  หัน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 
จาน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  อะไรอะไรผสมอะไร เอาจาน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  ผัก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 แล้วก็ผัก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 สงสัยมันชอบกินผักแน่เลย
เปล่าใจสุขภาพแข็งแรง
มันเป็นสปาเกตตี้ทำไมมันไม่ชอบกินเนื้อวะ อ๋อไม่ใช่ จาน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 
ยี่สิบวิยี่สิบวิเร็วเร็วเร็วสองร้อยแต้มยี่สิบวิ เร็ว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 สละจานนี้ชนะสละจานนี้
จาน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  อ๋อ
เอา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 
มันไร้ประโยชน์ สิ่งที่ทำไปไม่สามารถตอบสนองความต้องการของมันได้ รีบเข้าไปในอุโมงค์เวลาเร็วเข้า ยินดีต้อนรับสหาย เป็นที่ชัดเจนสำหรับข้าในตอนนี้ว่าพวกเจ้ายังไม่พร้อมที่จะจัดการกับสัตว์ประหลาดนั่นได้ พวกเจ้ายังขาดฝีมือในการทำอาหาร แถมพวกเจ้ายังทำอาหารได้แย่มากอีก นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าพาพวกเจ้าย้อนกลับมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พวกเจ้าต้องออกเดินทางไปสู่อาณาจักรหัวหอมผจญภัยฝึกฝนฝีมือของพวกเจ้า และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการปรุงอาหารโบราณ เมื่อนั้นพวกเจ้าจึงจะพร้อมในการกอบกู้โลกใบนี้จากอนาคตที่ชั่วร้าย กล้าหาญเข้าไว้สหายของข้า
นี่ฉันเป็นคนพิการเหรอเนี่ย เฮ้ยเอ้าอ๋อมันไม่ใช่ที่หั่น
เอามานี่สิเดี๋ยวส่งมา
อ๋ออ๋อโอเค
ไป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 
เอาไป ต้ม
กด X
ไป ไป เร็วเร็วเราต้องต้มเราต้องต้มซุปหัวหอม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ซุปหัวหอมซุปหัวหอม ไปเสิร์ฟ
ปุ๊บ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 
ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟตั้งไว้แล้ว
รู้แล้ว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  เอาหอมมา
อะไรอะ
ไม่รู้อ๋อจานจาน
ต้องไปล้างจาน เอาจานมา เอาล้างจานมาให้หน่อย
จานก็มีนั่นน่ะจานอยู่ข้างหลัง
ไม่เอาอะเสิร์ฟเองดีกว่ามันช้า
หอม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 
ซักฟอดมาเอาทำอะไรทำอะไรไปทานจะมาทำไม
<laughs> ขอ โทษ
โอ้ไม่ต้องมาป่วนเลย
เอาหอมมาหอมมาเอาหอมมาเอาหอมมา
แมวนี่มันตัวป่วนจริง
อย่างแกเป็นแล้วคุณจะดีตายแหละ
ว่าคนพิการเหรอ
ไม่ใช่นะ
อุ้ยไม่ไม่ไม่ เอามาทำอะไร
โอ้ย
ล้างสิล้างยืนทำอะไร ล้างสิล้างยืนทำอะไร
โอ้ยมันจะล้างเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย เอ้า
ล้างจานล้างจานล้างจาน
เฮ้ย และคุณตัวนี้ไม่กวนจริงๆ สับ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 
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
เอ้ย
เสิร์ฟเฮ้ยเอา
เฮ้ย
<laughs> วิ่งมาชนแล้วอันนี้จงใจ สักขอสักป้าบเลยนะ ขอสักป้าบเลยนะ
เฮ้ยมันช้า ร้อยยี่สิบเองเนี่ย
รู้สึกสองร้อยต้องสองร้อย
เฮ้ยจะล้างจาน
โอ้โหเมนูออเดอร์เต็มเลย
เร็ว
เล็งแล้วเล็งแล้วเล็งแล้ว
ปั๊บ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 
ลบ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 จะเซิร์ฟ ฉันยังสิบห้าวิทันไหมเนี่ย อุ้ยไม่ถึงร้อยห้าสิบเลย โอ้เล็งอันนี้ไม่ทันแน่เลย
เออ
โอ้ยทำไงดีทำไงดีโอ้ยคิดไม่ออกแล้วคิดไม่ออกแล้วคิดไม่ออกแล้วทำไงดีทำไงดีทำไงดี
เอออย่าเอามาเล่น สองร้อยสี่สิบสอง เฮ้ยผ่านแหละ
สามดาวไปสิ
ปึ๊บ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 
อ่ะ ไป ต่อ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตึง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  ตัวนี้เหมาะกับผมมากกว่า ฉันเป็นแมว เป็นแมวไม่ได้ไง
เดี๋ยวหันหนึ่งเดี๋ยวหันหนึ่ง ไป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 
อ๋อมามา
เออหลุดหลุด หลุดเอาช่วยหั่นสิ
ไม่อะ
หั่นเอออย่างนี้เร็ว มีมะเขือเทศ
หอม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 มะเขือเทศ
มีแต่มะเขือเทศ หั่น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  โอ้ยหลบหน่อยครับ
ปุ๊บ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  ต่อไปหอมหอมหอม
อ้าวอยู่ก็สับมาที่ ตั้งสิ
หอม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 
หยิบจานด้วยนะ จานไม่มีแล้ว
จานทำไมมีอยู่สองใบวะ
ร้านนี้เพิ่งเปิด
สงสัย
ร้านนี้เพิ่งเปิด
สงสัยร้านจะงบน้อย เช่าไม่เช่าเช่าไก่อยู่กลางถนน
ตอนนี้ไม่เสิร์ฟลบลบ โอเค
เร็ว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 
เวลาสิบสองวิทำไงดีเกะกะไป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 
หั่นมาช่วยหั่นก่อนสิ
ไป ไปกันให้หมดปิดร้านแล้วไป
เอ้ย สองร้อยสามสิบเอง
สองร้อยสามสิบคะแนน ที่ต่อไปโอ้
ทำไมร้านอยู่กลางทะเลวะ
อยู่กลางทะเลเลยน่าจะเป็นอาหารทะเลเนี่ยอยู่กลางทะเลอย่างเงี้ย
เออ เป็นผู้หญิงมากดีกว่า
โอ้ยกลางทะเลอยู่ อยู่บนเรือเหรอเนี่ย
ฉันจะพาเธอลอ
เอาเร็วจานมาจานมา
ย
ของมาลูกของมาของมา
เดี๋ยวหั่นให้
เร็วเร็วหันหันหัน
พอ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 
โอ้ย เอ้า
เอ้าทิ้งทำไมล่ะ
กดผิด
เอ้าทำไมกดไม่ได้
เร็วเร็ว
เอ้า
เอ้า
<laughs> ไปเร็ว
ไม่แล้วไม่แล้วเร็ว เร็วไม่แล้วจะไม่แล้ว
เผ็ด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 
ก้อนปืนใหญ่ไปต้มได้ไหม
ระเบิดเลยดิ ตูมกลายเป็นโกโก้คัน ปะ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  เอาเอาไปสิเอาไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มือออก
มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
เกือบไหม้แล้ว
มะเขือเทศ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 
โอ้โอ้เคนเคนเคน
หอมหอมหอม
ติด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 
จาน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 
เอ้ามาไหม ไปหันไปหัน
หอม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  เร็ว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  ไม่ใช่ไม่ใช่หอมหอมหอม
สูตรลับความอร่อยเนี่ยสูตรลับความอร่อย
มา
ใส่ขี้นกลงไป
เร็ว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 
เร่งเร่ง
เร่ง เร่งเร่งแล้ว ต่อไปเห็ดเห็ดเห็ด
โอ้แหลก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 
ปะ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 เห็ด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  เห็ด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 
โอ้โอ้โอ้เหลือเวลาสิบวิทำไงดี ปิดร้าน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 
ต้มเห็ดต้มเห็ด
ปิดร้าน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 แล้วปิดร้านปิดร้าน
ต้มเห็ดต่อไปสิ
ปิดร้านปิดร้านไปต้มแล้วปิดร้าน
โธ่
ร้อยสิบโอเค
ผ่านอยู่
สามดาวไปอีกที เก่งจริงเลย ต่อไปโอ้กลับเขาบอกก็ไป
อะไรอ่ะโรงงานเหรอ
เออจะไปชนระเบิด
โรงงานเหรอ
โรงงานโรงงาน
มีนี่ด้วยมีเสาไฟฟ้าด้วย
ไม่ใช่อะไรเป็นตึก
นี่นะเสาไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
ใหญ่ใหญ่เท่าปองเลย
เนี่ยนะเสาไฟฟ้านี่นะ
อันนั้นอ๋อเออนั่นไฟฟ้า นึกว่ารั้ว อะไรอ่ะเมนูใหม่เบอร์เกอร์ how to make a basic burger มีเนื้อ ทุบเนื้อแล้วเนื้อไปปิ้ง ก็ขนมปังไปใส่ในเนื้อเป็นอันเรียบร้อย จัดไป Let's do this ขอเนื้อหนะครับเนื้อนะครับเฮ้ยก่อนเนื้อเอาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ขนมปังขนมปังขนมปังไว้
เดี๋ยวครับ
ขนมปัง
เนื้อไปย่างครับ
ทุบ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 
เนื้อไปย่างครับเนื้อไปย่าง โอ้ย
ปุ๊บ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 เอาอะไรก่อนดีผักก่อนปุ๊บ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 
เนื้อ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 ไม่ครบ
เอ้ยเอาใส่เข้าไปเลยได้ดิ นี่ก็ผักเนื้อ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 
เราเก็บมาแล้วไป
ต่อไป ผักผัก
เนื้อเนื้อเนื้อ
ผักกับเนื้อ ผักกับเนื้อผักกับเนื้อ ตัวเองเตรียมเนื้อแล้วกัน เดี๋ยวเราเตรียมผักเอง เอาไปเสิร์ฟสิ ต่อไป ขนมปังกับเนื้อ ขนมปังกับเนื้อขนมปังกับเนื้อ ต่อไปผักกับขนมปัง ผักกับเนื้อแล้วก็ขนมปัง ผัก เอ้าไม่ลงกันสักที
เอ้า
เออเนื้อแล้วก็ขนมปัง
เอาไปไหน
ไม่รู้ว่าเอาจานไปล้างก่อน จาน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 
ลบลบ กระทะว่างกระทะว่างอย่าให้กระทะว่างอย่าให้กระทะว่าง
ล้าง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  ไปต่อไปต่อไปต่อไปมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
ไม่เอาขนมปัง
เนื้อขนมปังกับเนื้อขนมปังกับเนื้อขนมปังกับเนื้อ อะไรของแกเนี่ยฮะ
ครัวมันเลอะเทอะไปชน
เออผักกับขนมปัง ปัง ขนมปังขนมปังขนมปังเนื้อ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 
ยังจะชนอีกยังจะชนอีกยังจะชนอีก
อะไรนักหนาเนี่ยฮะ เอ้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โยนทิ้งทำไม
เดี๋ยวนะจานจานบักหยิบจานไม่ได้
ไหน ไอ้หยิบจานไม่ได้ ปล่อยมันไว้งั้นแล้วกัน
รู้สึกแล้วรู้สึกแล้วเอาเนื้อไป
วางวางลนแล้วเนี่ยลนแล้ว
เร็วๆอีกสิบห้าวิต้องได้สองได้สองต้องได้สองอัน มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอีกอันนึงอะไร ผักกูผักไม่ทัน หยิบหยิบหยิบเบอร์เกอร์มา ไปใส่เนื้อเอาไปตั้งไว้ดิตั้งไว้เอาอะไรเนี่ยเอาอะไรไปเอาผักไปกินไป
เอาอย่างอื่นไปก่อนแล้ว
สามร้อยแต้มโห้
โอ ย
สามดาว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อืมต่อไปอะไรอ่ะ นี่ อ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นโซนอ๋อนี่คือโซนหมู่บ้าน
หมู่บ้านเหรอรู้ได้ไง
อืม
มันเป็นตึกนะไม่ใช่หมู่บ้าน
นะไปเริ่มกันเลย เอาไป
Ready go
ใครทำอะไร
เขือเทศมะเขือเทศ
เอ้ยมะเขือเทศนี่หว่าเอ้ยเกะกะ
มึงก็หลบสิ
เอามาหั่นหั่นเดี๋ยวต้มให้ หยิบสิครับ ไปฝั่งนู้นสิครับ
ไป
ตั้งสิครับเดี๋ยวหั่น
หอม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  หอมหอม
ผักไม่ติดเลย
เอาหยิบมาทำไมเนี่ยฮะ
เอามาไหมในเห็ดไม่เอา
เอาไปสิเอาไปเออ
เอ้าใส่ผิดหม้อ ใส่ผิดหม้อแล้ว
เฮ้ยหยิบไปเร็วๆดิ หยิบช้าจัง
เจ็บสิดับลบลบลบไป
ไป
ลบหน่อย
มะเขือเทศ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 หอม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  ปึ๊บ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 หั่นมีหน้าที่หั่นหั่นอย่างเดียวเลยเว้ย
หั่นเลยไม่ต้มเลยไม่ต้มให้สักนิดเลย
หั่นหั่นหั่น ต่อไปเห็ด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  เห็ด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  มะเขือเทศสั่นแล้ว
สั่นหมดแล้วมือเนี่ยสั่นหมดแล้ว ต้มให้หน่อย
มะเขือเทศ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  มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
เห็ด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 จะทันไหมเนี่ย เอ้าเอาไปไหน
โทษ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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หล่นแล้วเนี่ยจอ
ไม่มีจานนี้
ต่อไปต่อไปต่อไปเห็ดเห็ด
ให้จานนี้ต้องทันให้จานนี้ต้องทัน ต้องทันต้องทันต้องทันทัน
เห็ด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 
เอ้ยเอ้ยทันโอ้โหทัน
ทันปะ อุ้ยช่วย
สองสามสี่แต้ม
โหเลขสวยเนี่ย
สองสามสี่กับสามดาว งานต่อไปอะไร
อ่ะต่อไป
โอ้เมื่อยครับ ไปขี่ไปทางถนน
คือเมืองมากเกินไปก็อันนี้ไม่มีเสาไฟฟ้า
โอ้ลื่นลื่นลื่น วันนี้ความไฟฟ้ามาไม่ถึง
มาแล้วเร็ว เออเดี๋ยวหั่น
หันด้วยหันด้วย
เดี๋ยวเออเออ
นี่ด่านอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ดูก่อนอุ้ยอะไรอะไรสันสันอะไรอะไร
เอ้ยอะไรอะ อะไรอะ
อุ้ยดินเอ้าโอ้ไม่นะ โอ้ my god โอ้ my god เอ้า ไปแล้วผัก
ผักโข ทำไมมันขึ้นไปงั้นเราจะขึ้นไปเอาเนื้อยังไงอะ
บันไดบันได มีบันไดไหมต่อหัว
ไม่มี
ต่อหัวต่อหัว
ไหนไหนมันอยู่ยืนยืนยืนเฉยเฉยดิ
ฮึบเอ้า สั่นสั่นแล้วสั่นแล้ว
มันโดดไม่ได้
นี่ชนไปเลยอ๋อลงมาแล้ว
อ๋อ
อู้ไม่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 อย่างนี้มันไม่
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
โอ้โหเอาไปวางวางทุกพื้นเนี่ยครับ เพื่อสุขอนามัยของร้านที่ไหนกินรับความอร่อย
เดี๋ยวมะเขือ เฮ้ยสกปรกอ่ะเอ้ามะเขือเทศทิ้งอีก
เอ้า ทำไมเอ้าจะหั่นก่อน เฮ้ยเอาสั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้ว สั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้ว เอ้าเวรกรรมจานไหม้แน่เลยจานนั้นไม่นะไม่นะ
ชิบ
ไม่นะไม่นะไม่แน่ๆเลย
หายแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย
เว้ยเว้ย
ไปไม่ถูกเลย
ไม่ ไม
ตูม ตู่มระเบิดไปโกโก้ครัน
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้เอาไปเซิร์ฟไปเซิร์ฟผมไม่มีสักแต้มเลยเย็บเซิร์ฟ โอ้โหไฟไหม้ร้านสวยแล้วสวยไฟไหม้ร้านไฟไหม้ร้านโอ้โห เสียหายหมดเลย เสียหายยับยับ เดี๋ยวมีจานสะอาดสักจานนะ มีจานโอ้โหโอ้โหอย่าชนอย่าชนขอร้อง อย่าโปรดอย่าชนผม
แกอยู่ข้างบนแกหยิบไอ้นี่มาด้วยดิ
หยิบจานซะหน่อย
แกลงมาทำไม
ลงมาหา ถึง
ไอ้บ้า
ตอนนั้นมันไหม้ทำไง ทำไงเดี๋ยวตอนนั้นมันไหม้
ไม่รู้ดิ เอาไปทิ้งเลย
เจ็บตา โหคนรวย
เอาทิ้งแม่งเลย
รวยจะจัด
เฮ้ยทิ้งมันหายแล้วเว้ย
รอ เดี๋ยวทิ้งทั้งร้านเลยมั้งเนี่ย ไม่มีจานเลย
เอ้ย ขนมปังขนมปังกับเอ่อเนื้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 อ
จะไหม้ไหมจานนั้นจะไหม้ไหม เก็บสิครับ
เออเรียบร้อยต่อไปเอา
ไม่แน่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 
ขนมปังขนมปังขนมปัง ไม่นะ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  ขึ้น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  ชึบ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 กะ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 มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
โอ้โหไม่ไม่หมดเลยนี่จานจานไปไหนหมดอะ
มะเขือเทศขนมปัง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 
เฮ้ยจานไปไหนหมดอะ ไม่ใช่ก่อนผมไม่ได้เสิร์ฟสักอันเลย
เอ้ย
สองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบ
จาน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 
อ๋อนี่ไงจาน ขนมปังขนมปัง
โอ้ my god เวลาเจ็ดสิบเองมันต้องสองร้อยถึงจะเป็นถึงจะได้สามดาว
เอาใหม่ปะล่ะ
เอาดิ สองร้อยสองร้อยรอบนี้ต้องได้สองร้อย
A few moments later. Two hours later. Uh.
โคตรจะจอกเลย
อ่ะต่อ
วันนี้ก็พอกันเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
พี่ปอง
อื
เรียกกับหมาดีกว่า
มมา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 
นี่ตัวอะไรวะหัวหอมปะ
แต่เราสับมันเละเลยนะเมื่อกี้หอมหอม